สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักสุภุสุคนนะครับเมื่อนี้ผมช่องหนุ่มนาโนนพาเลาะนะครับเราจะพามาเลาะสวน มะม่วงนะครับเมื่อนี้ นี่คือมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ลูกใหญ่แล้วนะครับ พร้อมที่จะบ่ม มันก็พร้อมที่จะสุก นะตอนนี้ชุดแรกนะครับชุดแรกของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นะครับนี่คือมะม่วงแก้วขมิ้น ซึ่งผมก็จะได้เก็บ เก็บไปดอง นะครับเก็บไปดองเก็บไปบ่ม มันหลายนะครับหลายอ้อปีนี้นี่หลายคัก ม่วง แก้วขมิ้น ย้อยโยดโยดอยู่นะครับนี่ เก็บประมาณแล้ว นะครับในเข่ง สองเข่งสามเข่ง เพื่อที่จะไปบ่มเพื่อที่จะไปดอง นะครับใกล้สิสุกแล้วก็มีนะครับ ผมก็สิหาเลือกเอาลูกที่มัน ห้ามๆพอดีนะครับ ลูกที่แก่เกินไปก็ไม่เอา นะเช้านี้นะครับบรรยากาศ สดชื่นเย็นสบายสบาย ทางสวนของเรานะครับแถวแถวร่องนี่ผมก็จะปลูกมันนะครับ ปลูกมันหญ้าเริ่มขึ้นแล้ว นี่นะครับคือมะม่วงแก้วขมิ้น ดกครับแต่ละต้นนี่ ต้นกระบอกสูงบ่ใหญ่แล้วครับนี่ ได้เวลาได้ควบมานะต้นนี้จนหักครับ โอ้ย ดกคักลายหักเลย ง่าสีก ง่าสีกดกจนเหี่ยวนะครับ มันดกคัก หล่นขับทีบอยู่บ้านนะ นะครับถ่ายให้เบิ่งให้ชมนะครับอัปเดตสู่เบิ่ง สู่ชมทางช่องของเรา กับเช้านี้นะครับ นี่คือมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ เริ่มจะสุกแล้ว ยังหาตลาดบ่ทันได้นะครับหาตลาดยังไม่ออกออกมันยังไม่เจอ ตอนนี้ก็ นะครับดกคักไหลนอนน้ำขี้ดิน ลึกปัญหาของมันก็คือแมงวันทองนะครับแมงวันทองนี่หลาย ดกครับดก ถือว่าดกเลยครับซาบลาบอยู่ ครับเป็นแถวเป็นแนวไป นะต้นนี้ก็ได้พู แต่ผมจะเก็บไปดองนะครับมันนี่ เก็บไปดอง นะครับ มีแต่บักม่วง นะครับมะม่วง แก้วขมิ้น โดกเด้อพันธุ์นี้นะครับพี่น้อง อยู่นี่ก็ประมาณ ปลูกประมาณร้อยกว่าต้นนะครับ ที่ติดลูกอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบต้น ต้นเป็นต้นบ่เป็นกับบ่เป็นครับนี่ต้นนี้นี่บ่เป็นนี่ ใหญ่บ่ติดอาหารเป็นอยู่ครับบ่หลาย ต้นบักใหญ่ๆนี่ มีลูกลูกเดียวพอรอกับมีนะครับ บ่จับ บางนี่ต้นที่มันหลายก็เบิ่งเอา ย้อยยำย่างอยู่ แต่ละปุ่มแต่ละเครือนะครับ อยู่ที่ สี่หน่วยห้าหน่วยโล นะครับถ้าประมาณนี้ก็จะประมาณ ห้าลูกหกลูก ปัญหาเพิ่นนะครับ แมงวันทองเนี่ยเอาแล้วนะเริ่มเจาะแล้ว นะ แมงวันทองกับมะม่วงเนี่ยเป็นอย่างที่ แบบหนีกันบ่พ้นนะครับ ปัญหาของเกษตรกรก็ คือสิมีแมงวันทองนะครับ ทางมะม่วง มันสิเจาะดีดี นะแต่ละต้นในก็ หล่นนะครับ ปัญหาที่เจอ นะครับของชาวสวนเนี่ยคือแมงวันทอง บ่สามารถที่จะกินได้นะครับ ต้องปิดทิ้งหล่นทิ้ง แตก นี่คือปัญหา ฉะนั้นแล้ว ปัญหาตัวนี้คือพวกเราชาวสวนก็ต้องยอมรับ แล้วเราก็จะต้อง เอาแปรรูป สินค้ามะม่วงนะครับ วันนี้เราก็จะเก็บไปดอง เห็นมะม่วงแช่อิ่มมะม่วงดองนะครับ อ่ะจบคลิปนี้ ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ ติดตาม เข้ามาเบิ่งมาชม เป็นกำลังใจนะครับนี่คือสวน มะม่วง แก้วขมิ้นนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ นานๆที่เข้ามาเทื่อหนึ่ง โชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณครับ